ฮะ
หนูไม่เล่นกับ
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
หนูไม่เล่นกับใบเฟิร์นค่ะ
ทำไมอะลูก ทำไมถึงไม่เล่นนะคะ
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นผิวดำแล้วก็เขาไม่เล่นด้วยอะ
เอาใหม่ก่อน พูดเสียงดังๆครูไม่ได้ยิน ใบเฟิร์นเป็นอะไร
ใบเฟิร์นผิวบางดำค่ะ
แค่นี้เองเหรอ เหตุผลแค่นี้เองเหรอลูก
เลยค่ะ
อ้าว แล้วถ้าสมมุติว่า ถ้าใบเฟิร์นบอกว่าน้ำเพชรผมสั้นไม่อยากเล่นด้วย น้ำเพชรจะทำยังไง
รอให้หนูผมยาว
แน่ แล้วใบเฟิร์นเขาก็ขาวได้ไหม
ไป
อ่าใบเฟิร์นเขาก็ขาวได้เหมือนกัน แต่เขาแค่ยังเล็กอยู่ แล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนเรามันมีทั้งผิวขาว ผิวดำ เห็นไหม เห็นผิวไหม ครูก็ไม่ได้ขาว เห็นไหม ครูก็ดำเหมือนกัน ด้วยพ่อกับแม่ใบเฟิร์นเขาไม่ได้ผิวขาว เขาก็เลยผิวออกมาเป็นสีนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเป็นเพื่อนกับใคร ต่อให้เราผิวขาว ผิวดำ ผมสั้นผมยาว เราก็เป็นเพื่อนกันได้
ค่ะ
เพราะเราอยู่ห้องเดียวกันเข้าใจไหมคะ ไม่ใช่ว่าเอาเขาผิวดำแล้วหนูจะไม่เล่นกับเขาไม่ได้นะลูกแบบ อย่ามองคนแบบนั้นเนาะ ไม่เอาเนาะ เขาก็น่ารักไม่เห็นเหรอเขาก็พูดเพราะพูดน่ารัก เห็นไหม เขาเคยรังแกน้ำเพชรไหมลูก
ไม่
ไม่เคยเลยใช่ไหมคะ เราอยู่ห้องเดียวกันเราต้องเป็นเพื่อนกันเข้าใจไหมคะ โอเคค่ะ อย่าให้ครูเห็นแบบนี้นะ ไม่เอานะลูก ต้องรักกันนะคะ ขอบคุณค่ะ